ตามรอยหลวงปู่มั่น ตอนหลวงปู่มั่นปลีกวิเวกจากหมู่คณะ เรียบเรียงโดยพระอาจารย์วิริยังค์ สิรินธโร พ.ศ. 2467 ท่านอาจารย์มั่นได้พักจำพรรษาที่บ้านค้อ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดร เป็นรอบที่สอง แต่ย้ายสถานที่ใหม่ ซึ่งปัจจุบันเป็นวัดแล้ว การจำพรรษานี้นั้นก็เช่นเดียวกับพรรษาก่อนๆ เนื่องด้วยมีพระภิกษุสามเณรสนใจในตัวท่านมากขึ้น จึงได้หลั่งไหลมาศึกษาธรรมปฏิบัติกับท่านมากขึ้นเป็นลำดับ และท่านก็ได้แนะนำข้อวัตรปฏิบัติต่างๆ ให้ตามที่ได้แสดงไว้แล้ว โดยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เพราะว่าเป็นข้อปฏิบัติที่พิสูจน์ได้แน่ชัดแล้วว่าเป็นทางพ้นทุกข์ได้จริง และได้ผลแก่บุคคลผู้ตั้งใจจริง เป็นแต่ว่าท่านอาจารย์มั่นท่านคอยประคับประคอง และเป็นผู้นำเพื่อให้เกิดผลอย่างจริงจังแก่ผู้หวังดี ดังนั้นเมื่อผู้ได้เข้าไปศึกษาปฏิบัติกับท่านแล้ว จึงไม่มีการผิดหวัง ได้ผลแทบ 100% ทีเดียว พอออกพรรษาท่านก็จะพาออกธุดงค์แสวงหาที่สงบวิเวก แยกกันออกเป็นหมู่เล็กๆ เพื่อมิให้เป็นปลิโพธในหมู่มาก ปีนี้ท่านได้เดินธุดงค์ไปทางบ้านนาหมี บ้านนายูง และบ้านผาแดงแก้งไก่ ท่านได้พาคณะไปพักอยู่ที่ป่าในภูเขาแห่งหนึ่ง และมีหมู่บ้านอยู่ในที่ใกล้ๆ นั้น เป็นที่อยู่กลางดงลึกมาก เดินเป็นวันๆ เต็มๆ จึงจะถึง ไกลจากคมนาคมมากทีเดียว ณ ที่หมู่ภูเขานั้นมีภูเขาลูกหนึ่ง มีลักษณะเหมือนตึกหลายๆ ชั้น ซึ่งไม่ไกลจากหมู่บ้านนั้นเท่าไหร่นัก ในภูเขาลูกนั้นมีผีตีนเดียวอยู่ตัวหนึ่ง ผีตนนั้นมันได้เข้าไปอาละวาดพวกชาวบ้านอยู่บ่อยๆ คือมันทำให้คนเจ็บไข้ได้ป่วยบ้าง ให้ถึงตายบ้าง บางครั้งเอาไฟไปเผาบ้านของเขาบ้าง ขว้างค้อนปาไม้ใส่คนใส่สัตว์เลี้ยงบ้าง เวลามันจะเข้าไปประทุษร้ายคนในบ้านนั้น ได้แสดงกิริยาอาการไม่ผิดอะไรกับคนธรรมดา ต่างแต่ไม่เห็นตัวมันเท่านั้น เสียงมันเดินได้ยิน รอยเท้าก็เห็น แต่ใหญ่และยาวกว่ารอยเท้าของคนธรรมดา เศษบุหรี่ของมันก็ได้เห็น ท่อนไม้ที่มันเอาขว้างไม่หมดก็เห็นทิ้งไว้เป็นกองๆ เมื่อชาวบ้านพร้อมกันเข้าไล่ มันก็วิ่งหนีไป พอสงบคนหน่อย มันก็เข้ามาทำการอาละวาดต่อไปอีก บางคืนพวกชาวบ้านไม่ได้นอน เพราะมันอาละวาดไม่หนี แม้การไปนอนค้างคืนในป่า บางคนเพื่อเฝ้าไร่เฝ้านา หรือด้วยกิจอย่างอื่นก็ดี ย่อมไม่ได้รับความผาสุกเสียเลยถูกแต่เจ้าผีตัวนี้มันรบกวนอยู่เสมอครั้งท่านอาจารย์มั่นไปพักอยู่ที่นั้น พวกชาวบ้านได้เข้าไปร้องทุกข์ต่อท่านขอให้ท่านได้เมตตาแก่เขา เมื่อพระคุณท่านจะมีวิธีใดพอจะเปลื้องทุกข์นี้ออกได้เขามีความยินดีที่จะปฏิบัติตามทุกอย่าง เมื่อท่านอาจารย์มั่นได้ทราบถึงความทุกข์เดือดร้อนของชาวบ้านอย่างนั้นแล้วท่านก็ได้พยายามเจริญเมตตาฌานอย่างมาก พร้อมทั้งแนะนำให้พระที่ติดตามมาช่วยกันเจริญเมตตาฌาน และได้แนะนำชาวบ้านโดยธรรมเบื้องต้นคือให้ชาวบ้านมาปฏิญาณตนถึงพระไตรสรณคม เป็นอุบาสกอุบาสิกาได้ให้รักษาศีลห้ากรรมบท10ทั้งสอนให้ไหว้พระสวดมนต์บำเพ็ญกรรมฐานภาวนาเจริญเมตตาภาวนาเป็นประจำทุกวันนับแต่นั้นมาเมื่อท่านได้พักอยู่ที่นั่นภัยพิบัติที่เกิดขึ้นแก่ชาวบ้านนั้นก็ได้สงบระงับไป เมื่อท่านได้ออกไปจากสถานที่นั้นแล้วภัยพิบัติเหล่านั้นก็สงบอยู่เย็นเป็นสุขกันตลอด10 ปีต่อมาคนเก่าที่สำคัญก็ตายไปบ้าง ทั้งไม่เคยมีผีตนนั้นมาอาละวาดบ้างทั้งไม่เชื่อว่าจะเป็นจริงบ้างก็เลยพากันละเลยข้อวัดปฏิบัติไหว้พระสวดมนต์เจริญเมตตาภาวนา ที่ท่านอาจารย์มั่นท่านได้แนะนำสั่งสอนไว้ภายหลังปรากฏว่าผีตนนั้นมันได้กลับเข้าไปทำการอาละวาดพวกชาวบ้านอีก ในครั้งนี้ถึงกับได้พากันอพยพครอบครัวหนีไปหมดเพราะฝืนอยู่ต่อไปไม่ได้เสียแล้วจึงต้องได้ทอดทิ้งให้มันเป็นป่าตามสภาพเดิมของมันต่อไป ท่านอาจารย์สุวรรณสุจินโนท่านองค์นี้ถือว่าเป็นศิษย์รุ่นแรกพร้อมกับท่านอาจารย์สิงห์คันธยาคโม ปีนี้ท่านได้พยายามติดตามท่านอาจารย์มั่นอย่างใกล้ชิดเพื่อที่จะได้ทราบความตื้นลึกหนาบางของข้อวัดปฏิบัติอันเป็นภายนอก และการดำเนินจิตอันเป็นภายในการดำเนินจิตนอกจากจะอุบายเพื่อทำลายกิเลสเพื่อความพ้นทุกข์แล้ว ยังมีการทำให้เป็นอย่างอื่นอีกมากมายแม้แต่ท่านอาจารย์มั่นเองก็ได้เคยทำไม้เป็นตัวอย่างแก่สานุศิษย์แล้ว เช่นเมื่อท่านอาพาธท่านใช้ระงับอาพาธของท่านเองด้วยกำลังจิตและระงับอาพาธให้แก่บุคคลอื่นด้วยกำลังจิต ในการครั้งนั้นท่านอาจารย์สุวรรณท่านเป็นไข้มาลาเรียเรื้อรังจนป้างย่อนหมายถึงม้ามย้อยคือม้ามโต อันเป็นผลมาจากไข้มาลาเรียนั่นเองโรคนี้เองที่ทำความรำคาญให้แก่ท่านตลอดเวลา ซึ่งทำให้จับไข้วันเว้นวันและทำให้กำลังทรุดลงทรุดลงท่านจึงได้เข้าปรึกษาการรักษาโรคนี้กับท่านอาจารย์มั่น ท่านอาจารย์มั่นจึงได้แนะนำอุบายให้คือเมื่อบำเพ็ญจิตให้เกิดกระแสแต่ก่อนที่เราบำเพ็ญมาในเบื้องต้นนั้น เราทำจิตให้เกิดกำลังแล้วจิตก็จะเกิดกระแสกระแสจิตนี้มีกำลังมากขึ้นจากการอบรม เราได้ใช้กระแสจิตนี้พิจารณากายทุกส่วนจนเกิดปัญญา เมื่อเกิดปัญญาแล้วอบรมให้มากก็เป็นผลคือจิตดำเนินเข้าสู่อริยสัจ เมื่อเราจะนำมาเป็นประโยชน์แก่การรักษาโรคของตัวเรา เราก็พึงใช้กระแสจิตนี้เพ่งเข้าที่เกิดโรคเราเป็นโรคอะไรที่ไหนต้องพิจารณาเห็นสมุฏฐานของมันเสียก่อน ว่าตำแหน่งที่เกิดโรคอยู่ตรงไหนเมื่อทราบชัดแล้วก็ใช้กระแสจิตเพ่งเข้าไป การเพ่งเข้าไปในที่นี้ก็เหมือนกับเราพิจารณากายเหมือนกัน ต่างแต่การกำหนดแก้โรคนี้ต้องกำหนดลงจุดเดียวณที่สมุฏฐานของโรคนั้น เมื่อท่านอาจารย์สุวรรณได้อุบายนี้แล้วก็ได้ไปดำเนินจิตอยู่อย่างนั้นองค์เดียวในที่เปลี่ยวแห่งหนึ่ง กำหนดลงครั้งแรกเด่นสมุฏฐานการเกิดโรคคือม้ามท่านได้กำหนดลงจุดเดียวด้วยอำนาจแห่งกระแสจิต อันเป็นแสงคมกล้าเพียง3 วันเท่านั้นก็ปรากฏชัดขึ้นในจิตครั้นแล้วก็หายจากม้ามหย่อนนั้นฉับพลัน ท่านคลำดูอยู่ทุกวันแต่การก่อนม้ามนี้ได้ยานลงมาประมาณฝ่ามือหนึ่งบัดนี้ได้หดเข้าอยู่เท่าเดิม ตั้งแต่นั้นมาไข้ป่ามาลาเรียก็หยุดจับร่างกายแข็งแรงเป็นปกติอย่างน่าอัศจรรย์ ท่านได้เอาไปเล่าถวายท่านอาจารย์มั่นท่านอาจารย์มั่นก็รับรอง ครั้นท่านอาจารย์มั่นได้พักวิเวกอยู่ที่ผาแดงแก้งไก่พอสมควรแล้วก็ได้ออกเดินทางไปยังอำเภอท่าบ่อ ได้เข้าไปพักอยู่ที่ราวป่าใกล้กับป่าช้ากองอำเภอท่าบ่อนั้นปัจจุบันเป็นวัดอรัญญวาสีณที่นี้เองนับเป็นครั้งสำคัญยิ่งครั้งหนึ่ง ที่บรรดาท่านผู้ที่มีบุญมีวาสนามาศึกษาฝากตัวเป็นศิษย์ของท่านหลายองค์ คือท่านอาจารย์อุ่นธรรมทโรท่านอาจารย์อ่อนจานะสริท่านอาจารย์ฟั่นอาจารโรท่านอาจารย์กว่าสุมโน ท่านเหล่านี้ได้ตั้งใจปฏิบัติตามโอวาทของท่านอาจารย์มั่นอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพันแม้ท่านอาจารย์มั่นจะแนะนำเช่นใด ท่านทุกองค์ต้องทำตามให้จนได้จนปรากฏว่าทุกองค์ได้ผลทางใจอย่างยิ่งยวดยิ่งเลื่อมใสท่านอาจารย์มั่นอย่างถึงขีดสุดแล้วก็ได้ขอให้ท่านจัดการทำการบวชใหม่ เพราะทุกองค์ได้เป็นพระมหานิกายมาก่อนท่านอาจารย์มั่นก็ได้อาราธนาท่านเจ้าคุณธรรมเจดีย์จุมพันธุโลมาเป็นอุปัชฌาย์ทัลหิกรรมให้จนเป็นที่เรียบร้อยทุกประการ ท่านอาจารย์ทุกองค์นี้ภายหลังได้ทำประโยชน์แก่หมู่ชนอย่างใหญ่หลวงทุกๆองค์โดยที่ท่านได้แนะนำผู้เป็นพระภิกษุสามเณรและญาติโยมให้ได้รับธรรมลึกซึ้งมากมายทีเดียว และท่านเหล่านี้ทุกองค์ได้สร้างสำนักปฏิบัติธรรมกรรมฐานองค์ละหลายๆสำนักซึ่งก็ปรากฏเป็นสำนักปฏิบัติธรรมอยู่จนบัดนี้มีมากมายและแห่งทั่วทุกภาคในประเทศไทย พ.ศ. 2468 ในปีนี้ท่านอาจารย์มั่นพักอยู่ที่เสนาสนะป่าวัดอรัญญวาสีอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย พระอาจารย์เสาพักจำพรรษาที่วัดราชใกล้บ้านน้ำของปัจจุบันชื่อวัดพระงามท่านอาจารย์สิงห์ท่านอาจารย์มหาปิ่นจำพรรษาบ้านหนองปลาไหล สถานที่ท่านอาจารย์เสาพักอยู่นั้นมีพระพุทธรูปเก่าสมัยเวียงจันทร์ชำรุดไปบ้างท่านพร้อมกับท่านอาจารย์มั่น ได้เป็นผู้บูรณะให้ปกติดังเดิม เมื่อทำเรียบร้อยแล้วประชาชนได้ไปเห็นก็พากันกล่าวชมว่างามภายหลังจึงเรียกชื่อวัดนี้ว่าวัดพระงามต่อมาจนถึงทุกวันนี้ อันหนึ่งเมื่อท่านพักอยู่ในท้องถิ่นนั้นก็ได้แนะนำธรรมปฏิบัติจนเกิดความเลื่อมใสยิ่งในพระพุทธศาสนา และก็ปรากฏว่าประชาชนในแถบนั้นได้เป็นผู้เคร่งครัดในการปฏิบัติธรรมจนถึงทุกวันนี้ ครั้นออกพรรษาแล้วได้พาคณะธุดงค์วิเวกไปทางบ้านหนองปลาไหลได้ไปถึงบ้านอากาศปัจจุบันเป็นอำเภออากาศอำนวยท่านอาจารย์สิงห์ขันตยาคโมก็มารอพบท่านอยู่ที่นี่เพื่อศึกษาธรรมบางประการ ท่านอาจารย์เทศเทศรังสีกับพระอีกสี่รูปก็ได้ธุดงค์ตามท่านต่อไปจนถึงบ้านสามผงดงพะเนาพักอยู่ที่ป่าช้าแห่งหนึ่งณสถานที่วิเวกแห่งนี้ได้กลับกลายเป็นสถานที่สำคัญคือได้เกิดมีพระอาจารย์ผู้มีบุญวาสนาบารมีได้เข้ามาศึกษาธรรมปฏิบัติเช่นพระอาจารย์เกิ่งอธิมุตตโกและคณะของท่าน เพราะท่านอาจารย์เกิ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ด้วยผู้คนในละแวกนั้นนับถือมากเป็นอาจารย์ใหญ่ เมื่อได้ยินข่าวท่านอาจารย์มั่นมาพักอยู่ที่ป่าและทราบกิตติศัพท์มานานแล้วจึงใคร่ที่จะทดลองไต่ถามอรรถปัญหาต่างๆท่านอาจารย์เกิ่งพร้อมคณะจึงได้ไปพบท่านที่ป่าแห่งนั้น เมื่อได้ไต่ถามอรรถปัญหาธรรมต่างๆท่านอาจารย์เกิ่งและคณะก็เกิดความอัศจรรย์ในการโต้ตอบอรรถปัญหาของท่านอาจารย์มั่นเพราะแต่ละคำที่ได้รับคำตอบตรงใจจริงๆ ตอนหนึ่งท่านอาจารย์เกิ่งได้ถามว่าท่านปฏิบัติจิตกรรมฐานเพื่ออะไรได้รับคำตอบว่าเพื่อความบริสุทธิ์ท่านอาจารย์เกิ่งถามว่าความบริสุทธิ์เกิดจากอะไรได้รับคำตอบว่าเกิดจากอริยสัจธรรม ท่านอาจารย์เกิ่งถามว่าสัจธรรมอยู่ที่ไหนได้รับคำตอบว่าอยู่ที่ตัวของคนทุกคนถามว่าอยู่ในตัวของทุกๆคนทำไมทุกคนจึงไม่บริสุทธิ์ ตอบว่าเพราะเขาไม่รู้วิธีการถามว่าทำไมจึงต้องมีวิธีการตอบว่า เหมือนกับทรัพยากรพวกแร่ธาตุต่างๆอยู่ใต้ดินคนไม่มีวิธีการก็เอาแร่ธาตุทรัพยากรเหล่านั้นมาใช้ไม่ได้ แร่ธาตุจะมีประโยชน์ต่อมนุษย์ก็ต่อเมื่อมนุษย์มีวิธีการขุดนำเอามาใช้ถูกต้องตามวิธีการ แม้อริยสัจธรรมก็เช่นเดียวกันแม้ว่าจะอยู่ในตัวเราเองก็จะต้องมีวิธีการที่ถูกต้อง จึงจะบังเกิดเป็นอริยสัจได้เท่านี้เองท่านประชาเกิงอธิมุตตโกก็เลื่อมใส และเข้ามาขอปฏิบัติอยู่กับท่านอาจารย์มั่นจนเกิดความเย็นใจเป็นอย่างยิ่งได้ขอมอบตัวเป็นศิษย์พระอาจารย์มั่น พร้อมใจกันกับศิษย์เพราะได้ปฏิบัติจิตกันทั้งศิษย์และอาจารย์ยอมสละบวชทำทลายกรรมใหม่เป็นพระธรรมยุทธ์ทั้งวัด ในครั้งนั้นจึงทำให้ชาวบ้านชาวเมืองได้เลื่องลือกันว่าพระอาจารย์มั่นเป็นผู้วิเศษสำคัญเพราะได้ทรมานพระอาจารย์เกิง เนื่องจากชาวบ้านชาวเมืองเลื่อมใสพระอาจารย์เกิงมากในปีนี้จึงเป็นปีสำคัญมากปีหนึ่งเพราะหลังจากท่านอาจารย์เกิงได้มาเป็นศิษย์แล้วยังมีท่านยาคูศรีลา ที่เป็นอาจารย์ใหญ่อยู่แถบนี้เหมือนกันเป็นเพื่อนกันกับอาจารย์เกิงเมื่อทราบว่าเพื่อนสละวัดเช่นนั้นก็เฉลียวใจจึงได้ไปพบ หลังจากพบแล้วและอาจารย์เกิงก็ได้นำท่านยาคูศรีลาไปมอบตัวกับท่านอาจารย์มั่นได้ฟังและได้ปฏิบัติตามก็เกิดความเย็นใจเหลือเกิน ท่านยาคูศรีลาก็ได้สละวัดและศิษย์จำนวนมากมาบวชเป็นพระธรรมยุทธ์ทั้งสิ้น ระยะนี้เองทำให้ชื่อเสียงของท่านอาจารย์มั่นได้กระฉ่อนไปว่าหากใครอยากพ้นทุกข์ ต้องการความบริสุทธิ์ต้องการของจริงในพระพุทธศาสนาแล้วจงได้พยายามติดตามและปฏิบัติท่านจะได้รับผลอย่างแท้จริงพ.ศ. 2469 ท่านอาจารย์มั่นและพระภิกษุสามเณรหลายรูปจำพรรษาที่เสนาสนะป่าบ้านสามผง อำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมท่านอาจารย์สิงห์กับท่านอาจารย์มหาปิ่นจำพรรษากันที่บ้านอากาศ ท่านอาจารย์กู่ธรรมทินโนจำพรรษาที่บ้านโนนแดงอาจารย์อุ่นธรรมทโรจำพรรษาที่บ้านคา อาจารย์เสากันตะสีโลธุดงค์ออกจากวัดพระงามอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายแล้วก็ไปเชียงคานจังหวัดเลยขึ้นไปที่ภูฟ้าภูหลวงแล้วก็กลับมาจังหวัดอุดรธานี จำพรรษาอยู่ที่เสนาสนะป่าบ้านดงยางอำเภอหนองหาน หลังจากออกพรรษาแล้วในปีนี้พระอาจารย์มั่นพระอาจารย์เสาก็ได้เรียกบรรดาพระอาจารย์ที่เป็นศิษย์ทุกองค์ให้มาประชุมพร้อมกันที่บ้านโนนแดง ในการประชุมครั้งนี้ท่านได้วางระเบียบการปฏิบัติเกี่ยวกับการอยู่ป่าเกี่ยวกับการตั้งสำนักปฏิบัติเกี่ยวกับแนวทางแนะนำสั่งสอนปฏิบัติจิตเพื่อให้คณะศิษย์นำไปปฏิบัติให้เป็นระเบียบเดียวกัน เมื่อเสร็จจากการประชุมในครั้งนี้ทุกองค์ต่างก็แยกแยะกันออกไปธุดงค์หาวิเวกตามสถานที่จังหวัดต่างๆโดยมิได้มีการนัดแนะว่าจะไปพบกันณสถานที่ใดแต่ด้วยเหตุอะไรก็ไม่ทราบทุกๆองค์ก็เผอิญไปพบกันอีกที่จังหวัดสกลนคร ในขณะนั้นมีนางนุ่มชุวานนท์ผู้ที่เคยมีความเลื่อมใสในท่านอาจารย์ทั้งสองคือทั้งท่านพระอาจารย์มั่นและพระอาจารย์เสามานานแล้วและมารดาของนางนุ่มได้ถึงแก่อนิจกรรมลง กำลังจะจัดการฌาปนกิจก็พอดีได้ทราบข่าวของท่านอาจารย์ทั้งสองพร้อมด้วยสานุศิษย์เป็นอันมาก กำลังร่วมกันเดินทางมุ่งหน้าเข้าเขตสกลนครจึงได้เดินทางไปขอนิมนต์ให้มาพักอยู่ที่เสนาสนะป่า ซึ่งปัจจุบันนี้ได้กลายเป็นวัดป่าสุทธาวาสเมื่อพระอาจารย์พร้อมด้วยสานุศิษย์นั้นพักอยู่ เพื่อเป็นการฉลองศรัทธาไม่เฉพาะแต่นางนุ่มเท่านั้นแต่เพื่อฉลองศรัทธาของชาวเมืองสกลนครทั้งมวลซึ่งชาวเมืองสกลนครทั้งหลายได้เห็นพระปฏิบัติมาอยู่ร่วมกันมากมายเช่นนั้น ก็ทำให้เกิดศรัทธาเป็นอย่างยิ่งได้พากันไปศึกษาธรรมปฏิบัติจนได้รับการช่ำชอง และเป็นนิสัยปัจจัยมาจนถึงทุกวันนี้ ขณะนั้นพระยาปัจจันตะประเทศธานี บิดาของพระพินิจถึงแก่กรรมเจ้าภาพก็ได้อาราธนาพระอาจารย์ทั้งสองพร้อมด้วยสานุศิษย์เพื่อบำเพ็ญกุศลท่านอาจารย์ทั้งสองก็ให้อุปการะเป็นอย่างดีเพื่อเป็นการอนุเคราะห์ จึงได้อนุมัติให้พระไปฉันในบ้านได้ ในงานฌาปนกิจศพบิดาของพระพินิจเป็นครั้งแรกตั้งแต่นั้นมาเพราะเบื้องต้นพระคณะกรรมฐานได้รักษาธุดงควัตรอย่างเข้มงวดกวดขันกันจริงๆไม่มีการอนุโลมให้รับนิมนต์ไปฉันภัตตาหารในบ้าน เมื่อเสร็จงานฌาปนกิจทั้งสองศพนั้นแล้วพระอาจารย์ทั้งสองและสานุศิษย์ต่างก็แยกแยะกันธุดงค์ไปคนละทิศละทางตามอัธยาศัย ส่วนท่านอาจารย์มั่นธุดงค์ไปทางบ้านเหล่าโพนค้อได้แวะไปเยี่ยมอุปัชฌาย์พิมพ์ ซึ่งท่านองค์นี้เป็นนักปฏิบัติมาเก่าแก่แต่การปฏิบัติของท่านยังไม่ถูกทางจริง ท่านอาจารย์มั่นได้แนะนำโดยให้เจริญวิปัสสนาจนได้รับผลเป็นที่พอใจ และอุปัชฌาย์พิมพ์ก็ได้ยกย่องท่านอาจารย์มั่นว่าเป็นผู้มีความชำนาญในการปฏิบัติอย่างยิ่ง ต่อจากนั้นท่านก็ลาพระอุปัชฌาย์พิมพ์ธุดงค์ต่อไปและพักบ้านห้วยทราย10 วันโดยจุดมุ่งหมายท่านต้องการจะเดินทางกลับไปที่จังหวัดอุบลราชธานี ก็ได้บรรลุถึงหมู่บ้านหนองขอนซึ่งชาวบ้านเมื่อได้ฟังธรรมเทศนาของท่านแล้วเกิดความเลื่อมใส จึงได้พร้อมใจกันอาราธนาให้ท่านจำพรรษาเมื่อท่านเห็นว่าจะเป็นประโยชน์ก็รับอาราธนา ชาวบ้านจึงช่วยกันจัดแจงจัดเสนาสนะถวายจนเป็นที่พอเพียงแก่พระภิกษุที่ติดตามมากับท่านพ.ศ. 2470 ในพรรษานี้ท่านได้พักอยู่บ้านหนองขอนตามที่ชาวบ้านได้อาราธนาพระอาจารย์สิงห์ขันธยาคโมจำพรรษาที่บ้านขัวสะพานบริเวณใกล้เคียงกัน เราเมื่อได้อยู่ศึกษาธรรมะปฏิบัติกับท่านได้รับผลเป็นที่พอใจและก็ได้ออกไปบำเพ็ญสมณธรรมโดยตนเองในสถานที่ต่างๆทราบข่าวว่าท่านอาจารย์มั่นกำลังเดินทางไปจังหวัดอุบลเราจึงได้พยายามธุดงค์ติดตามท่านไปในระหว่างทางเราได้ไปพบพระอาจารย์ลีธรรมทโรณที่บ้านหนองสองห้องอำเภอม่วง30ท่านก็เป็นพระมหานิกายเหมือนกันเราได้อธิบายธรรมะปฏิบัติที่ได้ศึกษามาจากท่านพระอาจารย์มั่น แต่ก็พากันปฏิบัติจนเกิดความอัศจรรย์ในการปฏิบัตินั้นแล้วพระลีมีความสนใจเป็นอย่างยิ่งจึงได้ธุดงค์ร่วมกันกับเรา เพื่อจะได้ไปพบท่านอาจารย์มั่น เราในที่นี้หมายถึงพระอาจารย์กงมาจิระปุญโญพระอาจารย์องค์แรกของข้าพเจ้า ครั้นออกพรรษาแล้วท่านอาจารย์มั่นก็ได้เดินธุดงค์ไปถึงตัวจังหวัดอุบล เรากับพระลีก็ได้ติดตามไปพบท่านอาจารย์มั่นที่วัดบุรพา พอดีขณะนั้นท่านเจ้าคุณปัญญาพิสารเถระหนูขึ้นมาจากกรุงเทพได้พักอยู่ที่วัดบุรพาร่วมกับท่านอาจารย์มั่น และท่านอาจารย์มั่นท่านก็พิจารณาเห็นว่าเรากับพระลีควรจะได้บวชเสียใหม่เมื่อตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านเจ้าคุณปัญญาพิสารเถระก็ได้เป็นอุปัชฌาย์บวชให้เรากับพระลีเป็นพระธรรมยุต คณะสานุศิษย์เก่าๆทั้งหลายอันมีอาจารย์อุ่นธรรมทโรอาจารย์อ่อนญาณสริอาจารย์ฟันอาจารโรอาจารย์เกิ่งอธิมุตตโก พร้อมด้วยศิษย์อาจารย์หลุยอาจารย์กว่าสุมโนอาจารย์คูณอาจารย์ศรีลาอาจารย์ดีอาจารย์บุญมา อาจารย์ทองอโศโกอาจารย์บุญส่งอาจารย์ล่าหลวงตาปัน ทราบข่าวว่าท่านอาจารย์มั่นเดินทางมาพำนักอยู่ในจังหวัดอุบลทุกองค์เหล่านี้ก็ได้ติดตามมาในเดือน3 เพ็ญ บรรดาศิษย์ทั้งหมดมีท่านอาจารย์สิงห์ขันธยาคโมเป็นต้นก็ได้ร่วมประชุมอบรมธรรมปฏิบัติอย่างที่เคยปฏิบัติกันมา ในค่ำคืนวันหนึ่งท่านอาจารย์มั่นท่านได้เข้าที่ทำสมาธิภาวนาก็ได้ปรารภว่า จะออกจากหมู่คณะไปแสวงหาสถานที่วิเวกเพื่อจะได้มีโอกาสพิจารณาค้นคว้าในปฏิปทาสัมมาปฏิบัติให้ได้รับความเข้าใจชัดเจนและแจ่มแจ้งเข้าไปอีกแล้วจะได้ปฏิปทาอันถูกต้องนั้นฝากไว้แก่เหล่าสานุศิษย์ในอนาคตต่อไป เพราะพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงตรัสไว้ดีแล้วนั้นย่อมมีในอันสุขุมลุ่มลึกมาก ยากที่จะทำความเข้าใจให้ถูกต้องตามพุทธประสงค์ได้ ผู้ปฏิบัติตามรอยพระบาทพระพุทธองค์และปฏิปทาที่พระอริยเจ้าได้ดำเนินมาก่อนแล้วนั้นเมื่อไม่เข้าใจแจ่มแจ้งแล้ว ย่อมจะเขวไปจากปฏิปทาที่ถูกต้องก็เป็นได้หรืออาจดำเนินไปโดยผิดๆถูกๆเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วผู้ปฏิบัติทั้งหลายก็จะเข้าไม่ถึงศีลถึงธรรมหรืออาจจะถึงกับป่วยการไม่เป็นประโยชน์แก่ตนของตน การปฏิบัติพระธรรมวินัยในพระพุทธศาสนาก็จะมีแต่ความพอกพูนกิเลสให้เจริญงอกงามขึ้นในตนของตนเท่านั้น ซึ่งไม่สมกับว่าพระธรรมวินัยเป็นของชำระกิเลสที่มีอยู่ให้สิ้นไปจากสันดานแห่งเวไนยสัตว์ทั้งหลาย อันหนึ่งการอยู่กับหมู่คณะจะต้องมีภาระการปกครองซึ่งก็เป็นธรรมดาตลอดถึงการแนะนำพร่ำสอนฝึกฝนทรมานต่างๆซึ่งทำให้โอกาสและเวลาที่จะค้นคว้าในพระธรรมวินัยไม่เพียงพอ ถ้าแลเราปลีกตัวออกไปอยู่ในสถานที่วิเวกซึ่งไม่มีภาระแล้วก็จะได้มีโอกาสเวลาในการค้นคว้ามากขึ้น ผลประโยชน์ในอนาคตก็จะบังเกิดขึ้นมาให้เป็นที่น่าพึงใจ ท่านอาจารย์มั่นปรารภในใจของท่านในตอนหนึ่งระหว่างที่ท่านพำนักอยู่ที่อุบลนั้น ครั้นท่านปรารภในใจอย่างนั้นแล้วท่านจึงได้เรียกศิษย์ทั้งหลายที่มีท่านอาจารย์สิงห์เป็นต้นมาประชุมกัน ท่านได้แนะนำให้มีความมั่นคงดำรงอยู่ในข้อวัดปฏิบัติอย่างที่ได้เคยแนะนำสั่งสอนมาแล้วนั้น จึงได้มอบหมายให้อำนาจแต่ท่านอาจารย์สิงห์และท่านอาจารย์มหาปิ่นเป็นผู้บริหารปกครองแนะนำพร่ำสอนตามแนวทางที่ท่านได้แนะนำมาแล้วต่อไป เมื่อเสร็จจากการประชุมแล้วในการครั้งนั้นท่านก็กลับไปที่บ้านของท่านอีกได้แนะนำธรรมปฏิบัติซึ่งได้เคยแนะนำมาก่อนแก่มารดาของท่าน จนได้รับความอัศจรรย์อันเป็นภายในอย่างยิ่งมาแล้วท่านจึงได้ไปลามารดาของท่าน และได้มอบให้นางหวันจำปาสินผู้น้องสาวเป็นผู้ประถักรักษาทุกประการ แม้มารดาท่านก็ได้กล่าวในขณะนั้นว่าลูกเอ๋ยอย่าได้ห่วงแม่เลยลูกไม่มีหนี้สินในแม่แล้ว ลูกได้อุตส่าห์ภาคเพียรเรียนธรรมวินัยก็ได้มาสงเคราะห์ให้แม่นี้ได้รู้จักหนทางแห่งข้อปฏิบัติแล้ว แม่ก็จะดำเนินข้อปฏิบัติของตนไปตามหนทางที่ได้รู้แล้วนั้นจนตราบเท่าชีวิตของแม่ ก็ขอให้ลูกจงประพฤติพรหมจรรย์ไปโดยสวัสดีเถิด เมื่อได้รับคำจากมารดาของท่านแล้วเช่นนั้นท่านอาจารย์มั่นท่านก็ได้ทำสัมมาคารวะให้มารดาได้อโหสิกรรมในโทษ เพราะความประมาทพลาดพลั้งและล่วงเกินต่อมารดาตั้งแต่กำเนิดเกิดมาจนปัจจุบัน จากนั้นท่านก็ได้ออกเดินทางต่อไป